กราบสวัสดีพี่น้องชาว ACE ออนไลน์และ S ออนไลน์นะครับ วันนี้ผม Malakai ที่อยากจะมีอะไรที่มันออกจะสนุกสนาน หรือเปล่าไม่รู้นะครับ คือต้องดูนะครับ เห็นผมอยู่หน้าตู้นี้น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ว่าผมจะมาทำอะไร <coughs> อาจจะไม่ใช่อะไรยิ่งใหญ่นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบวก แต่ว่าจะเป็นการบวกแบบแข่งขันนะครับนะบาวู60นะครับสังเกตว่าผมเตรียมเจาะมา15ใบใช่ไหมครับ ก็คือ ผมได้ทำการบวก5บาบู60ไว้ทั้งหมด3อันแล้ว คือไอ้3อันนี้มันจะแข่งกันครับ อย่างเช่นบวก6 6 6 7 7 7 8 8 8ดูทีครับว่าใครจะเป็นผู้อยู่รอดนะครับ เดี๋ยวโอ้โหเลิกไม่ดีเลยเดี๋ยวต้องนี้ครับ นี่ วิธี ต้อง เอครับ โอ้ยติด โอ้นี่วิธีการที่เราจะบวกยังมีคุณค่านะครับนี่ ผมจะ บวก6ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ จัดไป บวก6นะครับ จัดไป จึมคุณต้องการสักกันแตกหรือไม่ไม่ครับสด ชึม จึกอัพ
บวกหกไม่น่ามีปัญหาเลยครับ
เดี๋ยว โอ้ยังไม่ทันได้เริ่มแข่งเลยยึดเค โอ้ตายแล้วบวก6ไม่ใส่กันแตกไป ตืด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 น่ายังอยู่นะครับยังอยู่ บวก6แต่ตอนนี้เราเหลือ2อันแล้วนะครับ แต่ อึ๊บยันแน่ยังอยู่ครับบวก7เอาละครับยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมอึ๊บโอ้ยยังอยู่ครับบวก7ไปอันหนึ่งบวก7ครับ ถูกปะวะ ถูกบวก7ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมยังอยู่สิอยู่สิเอาวะเอาวะมาวะ ขึ้น8นะครับ เอาวะอยู่ไหมจะอยู่ไหมจะอยู่ไหมจะอยู่ยังอยู่เว้ย8นะครับ8นี่ครับ8ขึ้น8ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมยังอยู่เว้ย ทุบโต๊ะเลยครับผมดีทุบโต๊ะเลย9 9สาธุสาธุ9 9 9ยังอยู่เว้ยยังอยู่9ยังอยู่ เฮ้ย Go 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 เอาละ go go ยังอยู่ไหม go จริง โอ้ เก้าไปแล้ว โอเคครับถามว่าผมจะบวก10ไหมไม่ครับ จะหาว่าผมปล่อยอะไรก็เนี่ยครับใช้แม่ง9นี่แหละแม่งขึ้น10ไม่ได้ก็9นี่แหละพอเลิก นี่ เอาสรุปว่ามันจบที่9แล้วนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป พวกนี้ออกมาอีกนะครับยังไงก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย ยังครับเดี๋ยวก่อนยังไม่จบ <laughs> ผมว่าผมจะไม่แล้วนะครับแต่พอดีผมไปได้นี่มา 3% บวก 3% บวก9จากคราวที่แล้วใช่ไหมครับ และนี่ก็คืออันที่แล้วของแท้เลยนะครับ ของแท้อันที่แล้วคืออันนี้นะครับ มา เรามี 3% ช่วย เราต้องใจถึงดีวะ เอาเลยนะ ต้องนโมตัสสะนโมตัสสะ ตัวบวก10บวก10บวก10เป็นคาถาวะ นับถอยหลังพร้อมกันนะครับ 5 4 3 2 1